ผ้าไหมติดได้หรือยังลูก เอาตุ๊กตามา ใช่ ติดสติกเกอร์ให้ครบนะลูกนะ ใช่ อันนี้ก็เกือบถูกแล้วลูกอ่ะใส่เลยลูก ใส่ตรงไหนผู้หญิงสวยๆใส่ตรงไหนคะวางไว้ตรงนั้น เอาตัวใหม่มาอีกทีลูก มาให้พ่อแกะให้ไหมมาให้พ่อแกะให้ วางนั่งหนูนั่งตรงนั้นนะลูก มา เดี๋ยวพ่อให้นะลูกนะเอาตัวนี้ไปแปะนะ แปะตรงไหนล่ะ
อันนี้
เออแปะดิให้พี่คีวินช่วยลูก คีวินเอาให้น้องแปะแล้วลูกแปะกับน้องนะ ผ้าไหมแกะให้น้องคีวินแกะให้น้องนะ โอเคเอาน้องแปะตรงไหนลูกวางใส่
ตรงนี้
ตรงไหนคะ
นี่
มันชิ้นใหญ่เลยตรงไหนล่ะลูก
นี่
เอาวางแปะเลยลูกแปะให้ได้นะ ถูกไหมคีวิน correct ไหม
จ้า
ยัง no ได้ไหมลูก